เฮ้ยมันจี้มาแล้วเว้ย
มันสิงล่า สิงล่าแล้วไปแล้ว
ไม่ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GTA V นะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันในโหมดออนไลน์นะฮะก็ห่างหายกันไปหลายคลิปนะครับสำหรับโหมดออนไลน์นะฮะที่หายไปนี่ก็เพราะว่า Rockstar ช่วงหลังๆมานี้ไม่ค่อยจะอัปเดตรถใหม่เข้ามานะครับแล้วก็รถที่มีอยู่นี่ก็เรียกได้ว่าแต่งไปจนเกือบจะครบทุกคันอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวจะไม่ได้มาแต่งรถนะครับคือมีน้องๆเขาถามกันมาค่อนข้างเยอะนะฮะว่ารถคันไหนแรงที่สุดในเกม GTA นะครับวันนี้เราก็เลยจะว่ากันในโหมดออนไลน์นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้ารถซุปเปอร์คาร์ที่มีประมาณร่วมๆ100กว่ารุ่นเนี่ยคันไหนแรงที่สุดในเกมนะครับวันนี้ผมได้ทำการคัดเลือกมาทั้งหมด4คันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า4คันนี้มีรุ่นไหนบ้างนะฮะ เดี๋ยวมาเริ่มจากคันนี้ก่อนนี่
เนี่ย
แล้วจะมายืนทำอะไรกันวะนะ
เจอ
มันออกกำลังกายยามเช้าเหรอเอา มีหึงตบตีกันเล็กน้อย มา คันนี้ของใครฮะ RE
ผมเป็นตุ๋ยครับผม
ผมเป็นตุยนะ RE 7B นะฮะคันนี้เคยเป็น รถที่แรงที่สุดในเกมนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้มันถูกปรับลดสปีดลง คันนี้มันราคาเท่าไหร่นะ
ประมาณ2.5 ล้านพี่
2.5 ล้าน โอเคอันนี้เป็นหนึ่งในตัวเต็งของเรานะครับใน4รุ่นที่เลือกมาวันนี้นะฮะ มาดูคันที่2กัน อันนี้คือ811นะครับอยู่ใน ระดับแนวหน้าเหมือนกันนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,100,000 นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอาลงสนามทดสอบด้วยนะฮะคันที่3ครับอันนี้รุ่นอะไรเอ่ย
X80 ครับ
X80 นะโอเค
ผม
อันนี้ของเก่งนะ
ครับผม
คันนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นคันที่ออกตัวเร็วที่สุดในปัจจุบันใช่ไหม
น่าจะนะพี่
ราคาเท่าไหร่นะคันนี้
2.7 ล้านครับพี่
2.7 ล้าน โอ้
เบาๆเลย
มัน2 ล้านก็หมดเลยด้วยว่ามีรถพี่ถูกอยู่คันเดียว
<laughs> นี่มีไอ้คันเนี่ย
มาดูคันสุดท้ายครับอันนี้อดีตเทพนะเนี่ยคันนี้ ซุปเปอร์คาร์ตัวพ่อฮะ Banshee 900R คันนี้ของใครครับผม
ปูครับ
ปูนะราคาเท่าไหร่นะคันนี้
150,000นะ ยังไม่อัปเกรดนะ
150,000
แต่เอาไปแต่งได้แม่งหลบล้าน
ทำไมมันถูกจังวะ
อัปเกรดมาราวประมาณ600,000นะ
อ๋อมันยังไม่รวมค่าอัปเกรด โอเค
เป็นรถที่แต่งแพงที่สุดในกลุ่มนี้เลยเว้ย แม่งโคตรเปลืองตังค์
ดูท่าน่าจะเป็นรถที่แพงที่สุดนะเพราะว่ามันเข้าเบนนี่ได้อยู่คันเดียวใช่ปะ
เออ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะว่าเจ้า4รุ่นนี้ที่ผมคัดเลือกมาในวันนี้เนี่ย ความเร็วที่ทำได้นะฮะคันไหนจะได้แชมป์เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับด่านที่เราจะเอามาทดสอบในวันนี้นะครับเป็นด่านที่มีชื่อว่า 5.75 ไมล์ Drag Strip นะครับก็จะเป็นด่านทางตรงยาวๆอย่างเดียวนะครับแล้วก็โหมดที่ผมเซตไว้คือ non contact นะครับคือรถทุกคันจะไม่สามารถชนกันได้นะฮะแล้วก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเป็นแบบชนกันไม่ได้เนี่ยมันจะไม่จำกัดความเร็วที่1แล้วก็มันไม่สามารถทำการ slipstream หรือว่าดูดตูดกันได้นะฮะความเร็วที่จะปรากฏในด่านนี้จะเป็นความเร็วที่แท้จริงของรถแต่ละรุ่นนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้เข้าด่านมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่รู้สึกว่าตอนนี้ตำแหน่งสตาร์ทของแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะฮะเดี๋ยวเรามาจอดเรียงกันก่อนแล้วกันนะ มา
เรารับได้ดงยา
โอเค เอาเป๊ะๆเลยนะ
เดี๋ยวสิ
โอเค พร้อมนะครับ3 2เดี๋ยวพอนับเดี๋ยวพอ1นี่1นี่ไปเลยนะ
โอเคเพื่อน
โอเคนะ3 2พอ1นี่ไม่ต้องลอยนะเหยียบคันเร่งเหยียบคันเร่งไปได้เลยนะ
โอ้ ยไป
โอเคโอเคโอเคเข้าใจตรงกันนะ
โอเคพี่
3 2โอเคชัวร์นะ เดี๋ยวออกแล้วพี่กลัวแบบเดี๋ยวออกไม่พร้อมกัน
อ๋อโอเคพี่กันพี่เชียร์ไปเดี๋ยวผมออกเกมแล้ว
<laughs> โอเคครับอ่ะ3 2 1ไปครับ ตอนนี้รู้สึกว่า X80 จะออกตัวนำไปก่อนนะฮะ811 ตามมาติดๆนะครับ RE รั้งท้ายแล้วก็บัญชีที่3นะครับ เฮ้ยยังไง X80
อืม
เท่าไหร่นะรถเท่าไหร่นะ2ล้านกว่า
2.7 ล้าน
2.7 ล้าน
3 ล้านด้วย
นี่ คันนี้1.1 ล้าน 1 ล้านหนึ่ง
อย่าพูดให้ผมได้ขายเลยอยากเก็บเงินไว้อยู่
ไปฮะ
เออ
นี่ ก้มหัวด้วยก้มหัวด้วยหมอบหมอบ
ข้างหลัง ข้างหลังลมเย็นดีพี่
ออบแอ
แอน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 แอ
ดแอดแอดมอเพ่
น นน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 น โอ้ตอนนี้รู้สึกว่า X80 ยังนำอยู่นะครับ
แมงหวี่แล้วเสียงแม่งอีเสียงแม่ง
ยังนำอยู่นะฮะ811ทันไหมครับ เหมือนจะเริ่มจี้ขึ้นมานะฮะ เฮ้ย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 บัญชียังไง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยแมชชี
เฮ้ยบัญชีมาไงเนี่ย
อย่ามาห้าวเด้
โอ้ยมา
เอาแล้วงานแล้ว
ชิบหายแล้วได้ขายแน่เฮ้ย
เฮ้ยจะหมด checkpoint อยู่แล้วด้วย
เฮ้ยแมชชีแมชชี
เอาไงเอาไง
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้ไม่อยู่ไหนข้างหลังเขาจีนอยู่
อะไรบัญชีเอ้ยอาอีกำลัง
เฮ้ยโอ้โหบัญชี
เฮ้ย พี่โค้ชอย่าจริง
X80
ตำนานก็ยังคือตำนาน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ลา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 
ผิดคาดเลย
ตำนานก็คือตำนานบอกแล้ว
โอ้โหบัญชีนำไปได้ไงวะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะทดสอบรอบที่2นะครับเพื่อความชัวร์นะฮะเมื่อกี้ปรากฏว่าบัญชีเข้าที่1ไปเฉยเลยนะฮะผิดคาดมากๆนะครับ มาเดี๋ยวเรียงรถก่อนเรียงรถก่อน
วอร์มวอร์มให้วอร์มวอร์ม
วอร์ม
วอร์มหน่อยวอร์มหน่อย
เฮ้ยรอบนี้เอาจริง
เออพี่เอาเลย
เอาจริง
เดี๋ยวผมขอนี่ก่อนขยับก่อน
เมื่อกี้ต่อให้
โอ้โหแบตชีแม่งลากยากชิบหาย
บัญชีงงเลยเมื่อกี้บัญชีได้ที่1นะฮะ เดี๋ยวพอหนึ่งหนึ่งนี่คือเหยียบคันเร่งนะไม่ต้องศูนย์นะ
หนึ่งนะพี่หนึ่งนะพี่ไม่ใช่เล่นมุกแล้วนะ
หนึ่งนะคือ3 3 2 1 1นี่คือเหยียบคันเร่งไปเลยนะโอเคป่ะ
โอเคพี่
ไม่มุกแล้วนะไปจริงเลยนะ
โอเค
โอเคนะอ่ะ3 2 1ไปฮะตอนนี้811กับ X80 นะฮะรู้สึกว่า X80 จะทำเวลาออกตัวได้ดีกว่านะครับ บัญชียังอยู่ที่3เหมือนเดิมครับผม
ครับเพื่อน
รอบนี้จะโดนมันตบอีกไหมเนี่ย
ไม่รู้ผมหมอบค้างแล้วเนี่ย
<laughs> มองข้าง
เพื่อเพิ่มความเร็ว
นอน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  ผมนี่ใจคอไม่ดีเลยฮะลดราคาเป็นล้านนะ
ขนาดมันก็แต่งเป็นล้านนะ แต่งค่าแต่ง
ตอนนี้ยังรักษาความเร็วกันอยู่ระดับเดิมอยู่นะครับ X80 นำที่1 นะฮะตามมาด้วย 811แล้วก็บัญชีที่3นะครับ
มันเริ่มขึ้นแล้วเป้เริ่มขึ้นมาแล้ว เฮ้ย
ทำไมรู้สึกว่าบัญชีมันมาอีกแล้ววะ
มันขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วขึ้นแล้ว
บัญชีมันมาแล้วฮะ เฮ้ยบัญชีมาแล้วเฮ้ย
เริ่มสิงล่าง สิงล่างแล้วไปเร็ว่
ไม โอ้โห
หายไปรอเลย
ตอนนี้เหลืออีกโอ้โหแซงจังหวะเดิมครับ18 checkpoint นะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันมีสิงล่างกันเล็กน้อยฮะ
เฮ้ย
สิงล่าง
แล้วไปเลย
กันเล็กน้อยเฮ้ยโดนอีกแล้ว โอ้โหเรียบร้อยฮะ
โอ้ นี่ขนาดหมอบด้วยเนี่ย
โอ้โห
เราไอทำแล้วข้างหลังเนี่ยไอทำแล้วข้างหลัง
ลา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 
ไอเลย
เอ้า
ลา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 
RE ยังอยู่เหรอ
มันโอ้โห
นึกว่า RE ตกทะเลไปแล้วเฮ้ย
ดูเรือนไมล์
รถยิ่งแรงๆอยู่พี่
น่าจะเหยียบประมาณ137อ่ะ
เหรอไม่ได้ดูเหมือนกัน
โอ้โหบัญชีเพิ่งถึงเอ้ยไม่ใช่บัญชี
ลาลา
RE อยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้โหเขาเข้าใจใช้กันทุกเซน
เย้ฉันชัย
<laughs> ซุปเปอร์คาร์ในตำนานของเรานะโหลซะงั้น
อีกแล้วเหรอมันมาอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวดูเวลาเข้าเส้นชัยนะเดี๋ยวดู3อันดับแรกนะ2 นาที 5 วิทั้งหมดนะครับต่างกันแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเองส่วน RE7B นะฮะต่างกันถึง15 วินาทีนะครับ
ขายทิ้งเถอะ
<laughs> มันบินสูงจังวะ
นี่พี่ดีดพี่โป้หน่อยได้โอ้ย
ทำไมดิ <laughs> ยังสูง
แบนชีก็มีประโยชน์เนี่ยสามารถเป็นได้นะ
ไม่น่าเชื่อนะผิดคาดนะเนี่ยไอ้ม้ามืดเนี่ย
อุ้ยเกือบ ใช่
ก
มันกลาย
็ ผลการทดสอบนะครับตามที่เห็นในคลิปนะครับรู้สึกว่าเราจะเจอม้ามืดนะครับอย่างบัญชีตอนแรกนะครับผมคิดว่า811นี่น่าจะได้แรงปลายแน่นอนนะครับแต่หลังจากทดสอบเสร็จทั้ง2รอบนะครับปรากฏว่ารถที่ทำ top speed ได้สูงที่สุดณปัจจุบันจะกลายเป็นบัญชี 900R นะฮะแต่ว่าต้องใช้ระยะทาง ประมาณ5ไมล์นะครับทางตรง5ไมล์ ถึงจะสามารถทำ top speed แซงคันอื่นได้นะครับ ส่วนคันอื่นๆก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะอย่าง
ใช่
X80 ก็เป็นรถที่ออกตัวไวมากๆนะครับแล้วก็ได้ที่2ในการ
เบา
test ด้วย สูสีกับ811 มากๆนะครับแต่ว่า811ข้อเสียของเขาคือออกตัวช้าแล้วก็น้ำหนักรถค่อนข้างจะเบานะฮะถ้าเกิดว่าโดนชนหรือว่าเลี้ยวบ่อยๆเนี่ย
811
จะทำความเร็วได้ไม่ดีนะครับส่วนคันนี้ฮะ
กิโล
RE7B ฮะ
ครับผม
กิโลฮะ
อันนี้แนะนำไม่เอาไปขายทิ้งนะฮะ
เราต้องทำสิ่งที่สมควรอยู่กับมันนะพี่
ครับผมเอาไปขายทิ้ง
ไปไหน
ลงน้ำว่า
ลงน้ำ เอาไปขายทิ้งนะอย่าให้เห็นในลานจอดรถนะ
อย่าเห็นในกาลาดอ่ะ
ลงไปแล้ว
โอ้ไม่ผิดได้ไงโอ้ยมาดิ
โอ้โห
เฮ้ย
เอ็ด
เฮ้ยมันใช่เหรอนะ
โอ้ยไป โอ้ยโอ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวก่อ้น
ย โอ้ไปแล้วแล้ว
แล้วมันไม่ได้อย่างนี้ดิเฮ้ย
โอ้โห
โอ้ไปแล้วแล้วโอ้ย